มาเข้าสวนหน้าบ้านนะคะ สวนน้อยๆหน้าบ้านค่ะ มีแต่หญ้าไปหมดเลยค่ะตอนนี้ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย นี่ค่ะ โหระพาค่ะ กะเพรานะคะ นี่ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นลูกเป็นผลแบบนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ นี่ค่ะ โหระพากะเพรานะคะ ปลูกติดกันแบบนี้ค่ะ ไม้แมงลักค่ะ มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เด็ดกินเลยค่ะ มะเขือเทศจากสวนค่ะ นี่กินไม่ได้ นี่ค่ะ หญ้าเยอะมากเลยค่ะ คือไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะเนี่ย โหระพาค่ะ นี่ต้นอะไรอะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ มะเขือค่ะ เห็นมะเขือไหมคะนั่นค่ะ มะเขือมีอยู่ 2-3 ลูกนะคะ ไม่ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมะเขือนะคะ แตงกวาก็เสร็จแล้วค่ะ โมตายหมดแล้ว เริ่มเสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้กินแล้วค่ะ แตงกวา มะเขือเทศก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ สวนหน้าบ้านนะคะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง นี่ค่ะ มีอยู่ต้นนี้สบาย <laughs> ต้นนี้แข็งแรงอยู่ต้นเดียวกัน นอกจากนั้นมันใบเล็กแบบนี้ค่ะ จะกินก็กินไม่ได้ค่ะ มันสงสารมันนะคะ เลยนะ ใบมันต้นมันผอมมากอะค่ะ มันขาดน้ำหรือว่าขาดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็พริกก็ออกมาใหม่อีกแล้วนะคะเนี่ย ตกใจคิดว่ามันจะตายแล้วนะคะ มันไม่ตายค่ะ นี่ค่ะ พริกออกมาใหม่ค่ะ ก็รอผลผลิตกินนะคะ จะดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ มันจะสู้ต่อไปได้หรือเปล่า ลองดูกันนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดของป๊าป๊า ใบมะกรูดต้นโปรดค่ะ จะรอดไหมคะปีนี้ นี่ค่ะ ต้นโปรดของเขาเลยค่ะ ดูแลยิ่งกว่าลูกกับเมียค่ะ สุดยอดค่ะต้นเนี้ย นี่ค่ะ ดอกไม้ก็ประมาณนี้ รกรุงรังเต็มบ้านหมดเลยค่ะ ไม่ได้ทำความสะอาดสวนเลยค่ะ คือฝนมันตกทุกวัน ไต้ฝุ่นมาทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าบ้านนะคะ กลับแล้วเหรอพ่อ ขบังวะ ขบัง นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ออกมาแล้วค่ะ จะได้กินไหมเอ่ย อยากจะกินกับขนมจีนนะคะ ถั่วฝักยาวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เที่ยวสุดท้ายค่ะ ถั่วฝักยาว ก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็คงจะไม่ได้กินแล้วค่ะ แมงลักก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สวนหน้าบ้านนะคะ สวนน้อยๆ รกไปด้วยหญ้าค่ะ โอเคค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ